สวัสดีครับ สวัสดีดีกรีอิสานใต้ครับ วันนี้ก็ มายกตุ้มเหมือนเดิมครับ กับหมายน้ำนิ่งๆนะฮะ วันนี้มากันสองคนครับกับนาใจครับ หมายนิ่งๆครับ ใกล้ เครื่องสูบน้ำครับ ไปไปลุ้นกันครับ ครับ บรรยากาศครับ น้ำครับ นิ่งมากครับ ไม่มีไหล ที่เราใส่ครับฝั่งนั้นครับ ใกล้น้องเขาใส่เบ็ด ทีนี้น้ำ ยังไม่ค่อยมาครับ มาแป๊บเดียวก็หยุดมาแป๊บเดียวก็หยุด ปาน หมายแรกครับ โอ้ มาเจอเซียนใส่เบ็ดปลาชะโดครับ นักกิจนักกิจ เออใส่ลูกปลาดุกครับ
กับปลาเอาปลาดุก
เมื่อเย็นหลุดครับเมื่อเย็นหลุดไปตัวหนึ่ง นักกิจเสียดายมากนะ ตัวไซส์ประมาณกิโล
สองโลครับ
สองโล
เออใส่ไปเอาปลาดุกไปตุ้มนะครับ เอาเหยื่อไปตุ้ม
นี่ครับ
ไข่กำลังสวยครับเอาปลาดุกพอดี
<laughs> เดี๋ยวยกตุ้มกันครับ นะครับของผมยกเสร็จแล้วนะครับ เหลือของน้าใจครับ สวัสดีว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปครับเมื่อกี้ ได้ตัวอยู่ครับได้ตัวอยู่ เดี๋ยว ค่อยไปเทข้างบนครับ เดี๋ยวรอของน้าใจก่อน อีกสามหลังครับ เดี๋ยวตุ้มน้อยครับ นี่ครับ ตุ้มน้อยรู้สึกว่าวันนี้เข้าดีครับ น้ำก็นิ่งๆครับไม่มีไหล ส่วนมากจะเป็นปลา แขยงข้างลายครับ ตึง เฮ้ยไม่มันงางงางเลย เฮ้ย
ยังคุยโอ้เชือกนี่
อ๋อ โอ้ เราฟังเสียงครับ น้ำไม่ไหลแล้วก็ต้องใส่น้ำนิ่งแบบนี้ครับ กับเหยื่อก็เหยื่อปลวกธรรมดาเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรครับ โอ้โห ยังไงครับ
เงียบ หายไปไหนหมด ไม่มี
<laughs>
ไม่ถูกไม่ถูก ไม่มีตัวเลยเงียบเลย ห้าหกตัวบ้าง
อืม
ไม่ถูกครับ ยืนไม่เต็มเลย
อืม
ไม่มีเลย หาตัวบ้าง หาตัว
อีกสองหลังครับ <coughs> นี่ครับตรงนี้
ได้ด้วยในหลัง
ใกล้ๆกันครับ อันนี้ตัวเล็กก่อน
อืม
ตัวเล็กสุดในวงการนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะเรียกตุ้มหรือข้องครับ <laughs> ตัวนี้ครับ แต่เรียกว่าจะทำเป็นตุ้มปลาขาวครับ เดี๋ยวคิดไปคิดมาก็เลยทำเป็นตุ้มปลากดปลาแขยงดีกว่า โอ้ยตัวนี้มีตัวครับตัวนี้
มีแน่นครับ
ตัวนี้แน่นครับตัวนี้ ไซส์น้อยครับ
ใส่มินิครับ
เอ้ยครับไม่ต้องใหญ่ครับ เจ้าของ นาใจบอกว่ามีตัวครับตัวนี้ คือครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูข้างบนว่ามันจะดีหรือไม่ดีต้องไปลุ้นกันข้างบนครับเวลาเทปลาออกครับเทเหยื่อออก อ๋อ เหลือหลัง ไปล่างมา ไม่ได้ใส่หางมากครับ ใกล้ๆแบบนี้เลย แต่ต้องย้ายไปเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำมันนิ่งครับ ตัวนี้ ต้อง ย้ายหมายไปเรื่อยครับ นี่ครับ ไม่จำเป็นครับต้องน้ำไหลตลอดน้ำนิ่งก็ใส่ได้ครับถ้า เป็นคอเล็กๆมันก็จะมีตัวปลากดปลาอะไรบ้างครับ อันนี้น้ำมันใหญ่ครับ มีแต่ปลาแขยงข้างลาย ว่าไงว่าไง
เงียบอะ
ฮะ
เงียบเลย
เอ๊ะ เงียบได้ไง
ไม่มีตัวเลย มีแต่เหยื่อ
ครับเดี๋ยวรอไปลุ้นข้างบนครับเพื่อเทเหยื่อครับ ครับถึงข้างบนแล้ว นี่ครับพอได้อยู่ครับ ไหนดูไอ้ตัวเล็กสุด นี่ครับ ตุ้มไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กนิดเดียวครับ มันไม่เรียกตุ้มแล้วเรียกข้องครับนี่ เออนี่ได้อยู่ครับนี่ ต้องเทต้องเท อืม อันนี้หมานอยู่ครับวันนี้ ได้อยู่ครับโล โลหนึ่งครับได้อยู่ เหยียบปลวกครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ แม่เทครับ ตุ่มน้อยครับ นี่ ผลงานครับวันนี้โอ้โห ผลงานสวยๆครับ
เอออาเตอร์
ได้อยู่สามสี่โลครับ สวยๆครับ ตุ่มน้อยครับตุ่มน้อย
เออใจอะไร
อ่า អត់ចោអរអូយ
รู้ที่รู้ที่สง่าเจริญอย่างไรอนุกิทา
นี่ครับ
หานุ่มนัดโม่จัง
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณครับ